สวัสดีครับพบกับผมณัชระ นันทพเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับเพราะว่ามีงาน Bangkok International Auto Salon ครับเป็นงานที่รวมเกี่ยวกับเรื่องของรถแต่งครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักว่าทำไมต้องแต่งรถแบบนี้ทำไมอันนี้ใส่ไปแล้วมันดียังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเปิดงานกันก่อนเลยครับ
สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี
คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อกี้นะฮะได้ดูการเปิดตัวของงาน Bangkok International Auto Salon ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องความรู้บ้างดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนนะอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ว่าเอ๊ะน้ำมันเกียร์แต่ละน้ำมันเกียร์มันมีความแตกต่างกันยังไงเบอร์แตกต่างไงเพราะคราวที่แล้วเราเคยพูดถึงเรื่องของเบอร์น้ำมันเครื่องไปแล้วใช่ไหมครับ อ้าวพี่ฟุกอ๋อพี่ฟุกอยู่นี่พี่ฟุกสวัสดีครับ
ครับ
พี่ฟุกครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของน้ำมันเกียร์หน่อย
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าน้ำมันเกียร์แต่ละอย่างแต่ละชนิดมันมีความแตกต่างกันยังไงรวมถึงเบอร์
อืม
ด้วย
ครับก็เกียร์นะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทแล้วกัน
ครับ
นะครับคือเกียร์ธรรมดา
ครับ
บ้านเราเรียกเกียร์กระปุกนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเกียร์ automatic นะครับเกียร์ออโต้นะครับซึ่ง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในเรื่องของความหนืดความใสของตัวน้ำมันเกียร์
ครับ
นะครับซึ่งตัวของเกียร์ธรรมดาก่อนละกันเอาเป็นเบอร์คร่าวๆหรือยอดนิยมนะครับก็จะมีเบอร์90กับ140นะครับก็อยู่ที่ลักษณะของการใช้งานเช่นเดียวกันครับเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบอย่างเช่นมีระบบสายพานมีระบบโซ่ มีในเรื่องของระบบ dual clutch นะครับซึ่งก็ต้องใช้น้ำมันเกียร์เนี่ยให้เหมาะ กับ ระบบเกียร์นั้นๆด้วยครับ
ครับ ไอ้ที่พี่บอกเนี่ย90 กับ 140 เนี่ยคือใช้กับเกียร์ตัวเดียวกันแต่การใช้งานคนละอย่างหรือเป็นคนละรุ่นกันไปเลย
เป็นลักษณะของการใช้งานมากกว่าครับ อย่างเช่นแรกๆเนี่ยการใช้งานเนี่ยส่วนมากจะใช้เบอร์ 90 เป็นหลักก่อนนะครับ
ครับ
แต่พอสมมุติว่าใช้งานหนักไปมากๆเนี่ยสิ่งเกิดขึ้นคือมันเหมือนน้ำมันเครื่องครับ คือมีการสึกหรอ
อ๋อ
นะครับ ก็คือใช้เบอร์ก็140 ให้หนืดขึ้น
ครับ
นะครับ จะได้เข้าเกียร์แล้ว smooth มากขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ใช้งานในท้องถนนปกติ
ใช้ทั่วไปเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับจริงๆอ่ะใช้เบอร์ 90 เป็นหลักนะครับแต่พอมีการแข่งขันอย่างเช่นเป็นการแข่งรถนะครับ
พอแล้ว
ลูกค้าหลายคนนะครับ มาใช้เบอร์ 140 กันเยอะนะครับ
ขอดูตัวอย่างได้ไหมฮะมีไหมครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับเพราะว่าถ้าเราพูดกันแบบนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกเว้ย90
ครับ ได้ครับ
140ต่างกันยังไงครับ
อย่างตัวเนี้ยจะเป็นของ น้ำมันเกียร์ธรรมดาสำหรับรถขับหน้า นะครับ ซึ่งก็ลงท้ายด้วยเบอร์ 90 เหมือนกัน ครับ
ขับหน้าคือรถเก๋งทั่วไปส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไปขับหน้าหมด
ก็มีหลายยี่ห้อครับที่ทำขับหน้าอย่างเช่นที่รู้จักกันเลยคือ Honda แน่นอนนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้สำหรับขับหน้า
แนะนำตรงนู้นไป
นะครับ ใช่ อย่างอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งในด้านหลังของตัว น้ำมันเกียร์เนี่ยก็จะระบุหลายแบบนะครับว่าเป็น Dexron อะไรก็ต้องใช้ให้ตรงนะครับ ถึงแม้ว่ารถจะใช้งานมาเยอะแค่ไหนก็ต้องใช้ให้ตรง นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดา นะครับ อย่างเกียร์ธรรมดาเนี่ยสมมติเราใช้งานหนักมากๆเนี่ยเราสามารถขยับเบอร์ได้ อย่างเช่นจาก
ครับ
90 เป็น 140 แต่สำหรับเกียร์ออโต้คุณไม่สามารถที่จะแบบเลือกรุ่นที่ใหม่กว่าได้ คุณต้องใช้สมมติว่าเขาระบุมาเป็น A บวก หรือ B บวกหรือ WS Type 4 อันเนี้ยคุณต้องใช้ยังไงต้องใช้อย่างนั้นตลอดบังคับ
เพราะ อะไร
เป็นเรื่องของความหนืดความใสของตัวน้ำมันเกียร์นะครับ สมมุติไปใช้ผิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือคลัตช์ไหม้
ครับ
เกียร์ออโต้เนี่ยจริงๆก็จะมีคลัตช์อยู่ข้างในด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้แบบเหมือน ต้องเหยียบเท่านั้นเองคือเป็นระบบอยู่ข้างใน ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้คลัตช์ทำงานหนักเราก็ไหม้
อ๋อเข้าใจได้ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเมื่อกี้เห็นเหมือนบอกว่าเอ๊ะมีบางอย่างที่หลายคนยังไม่รู้อ๋อน้ำมันเครื่อง
ครับ น้ำมัน
ตัวเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเบอร์อีกตัวเดียวกันเบอร์เดียวกัน แต่ราคาทำไมต่างกันเพราะว่าราคาไม่เท่ากันคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าอย่างน้ำมันเครื่องเนี่ยเบอร์ 5W30 มันมีทั้งแบบ ถูกแล้วก็ 5W30 แล้วราคาก็แตะพันเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้เพราะนั้นวันนี้เราจะมาไข เพื่อให้กระจ่างกันครับว่าความแตกต่างของมันคืออะไรมาที่ตัวนี้เลยเรื่องของ
ครับ
ครับน้ำมันเครื่องครับ
นะครับถ้าสังเกตดูนะครับ คือความหนืดเนี่ยจะเท่ากันนะครับ คือ 5W30 ตัวนี้ก็เป็น 5W30 เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่แตกต่างคือ วัสดุหรือ material ที่อยู่ข้างในนะครับ อย่างเช่น น้ำมันตั้งต้นนะครับ อย่างพวกนี้จะเป็นกรุ๊ป3ตั้งต้นนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นตัวเอสเตอร์กรุ๊ป5นะครับล้วนๆแล้วก็บวกกับ additive เข้าไปนะครับ ซึ่งความแตกต่างคืออะไรแตกต่างในเรื่องของการปกป้องนะครับ อย่างเช่นว่าไอเนี้ยมันเป็นการใช้งานทั่วไป ความร้อนอยู่ในระดับหนึ่งสมมุติว่า100องศาละกัน แต่สมมุติว่าอย่างใช้แข่งขันเนี่ยความร้อนสะสมเนี่ยในห้องเครื่องจะมีเยอะกว่า เพราะเราเค้นเครื่องอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้อาจจะทนความร้อนได้ประมาณสัก150-180 องศานะครับ แล้วก็สิ่งที่ใส่เข้าไปข้างในไม่ว่าจะเป็นสารปกป้อง สารทำความสะอาด ซึ่งแตกต่างกันนะครับ เอาง่ายๆว่ายิ่งแพงนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างในเนี้ยก็คือจะดีตามไปด้วย
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบอร์น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์แต่ว่าผมยังไม่ปล่อยพี่ฟุกกลับไปง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเป็นคนพาผมเที่ยวงานดีกว่าเพราะว่าในงานนั้นเรื่องแต่งรถยนต์นี้ต้องเขาเท่านั้นเลยเขาจะรู้เยอะรู้จริงแล้วก็รู้ด้วยว่าที่มาที่ไปของแต่ละเจ้านั้นต่างกันยังไงอ่ะเราเดินกันต่อพี่เห็นบอกว่ามีเรื่องของโช้คอัพเหรอ
โช้คอัพ
ใช่ไหมครับเดินตามมาฮะเดินตามมา
ใช่
นี่เลย กำลังขายของอยู่เลยนะครับ คุณผู้ชมครับมาที่บูธใกล้เรือนเคียงครับพี่ฟุกบอกว่าต้องมาพูดคุยเลยเพราะว่ามันเป็นความรู้จริงๆและสำคัญคือเป็นงานของคนไทยด้วยใช่ไหมครับพี่ฟุกครับ
ใช่ครับผมครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรฮะ
เป็นเรื่องของโช้คอัพที่มีถุงลมอยู่ข้างใน ครับ
งั้นเราคุยกับคนที่มีความรู้ด้วย
เดี๋ยวส่งให้ผู้เชี่ยวชาญเลยครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ครับจ๋ามันดียังไงกับโช้คอัพปกติครับ
มันจะแตกต่างกับโช้คทั่วไปที่เจอในตลาดเลยครับ คืออันนี้เป็นโช้คระบบถุงลม โช้คทั่วไปเวลามันยุบครับ มันยุบเสร็จมันกระแทกขึ้นรถ ปึ้งปึ้ง อันนี้พอรถมันยุบปุ๊บถุงลมพอง มันเลยให้ความนิ่งความสบายมากกว่า รับประกันว่าไม่ดีดไม่เด้ง ให้อารมณ์แบบรถยุโรปสปอร์ต ชิลๆสบายๆ ไปได้ทุกเส้นทาง นะประมาณนั้นเลยครับ
ความหมายคือเน้น rebound ให้มันช้าๆขึ้นมาเพื่อให้ว่าไม่กระแทกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มีส่วนเลยครับผม ไม่ค่อยกระแทก
หลักๆณตอนนี้ครับมีรุ่นอะไรยังไงบ้างครับ
จะมีทั้ง Fortuner ใหม่เก่า Pajero ใหม่เก่านะรถตู้ HR พวกรถ m ิ X m ิ 7นะครับ ประเภทนี้ครับมีเยอะ
ก็คือเน้น MPV เป็นหลัก
นะฮะ MPV กระบะพวกนี้ครับ ตอนนี้นะตอนนี้
ปกติรถพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นโช้คแบบสำหรับรถสูงเห็นเมื่อกี้คุยเรื่องแบบว่ามีรถโหลดด้วยเหรอครับ
ในบางคันครับรถสเปคเพื่อความต้องการจะให้รถเตี้ยลงเราก็ทำได้ให้ได้ครับ แล้วโดยที่ใส่โช้คเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนสปริงเลยใช้สปริงเดิมได้เลย
เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของการปรับได้ด้วยปรับตรงไหนได้บ้างครับเห็นมี strut ปรับเกลียวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
คู่หน้าครับคู่หน้ามันจะเป็น strut ปรับสูงต่ำได้ เพื่อรถบางคันเนี่ยหน้าเชิดไปหน้าเตี้ยไปแล้วก็ปรับให้ balance ได้ขึ้นให้มันได้สัดส่วนที่ดีขึ้น
พูดถึงอธิบายบอกคนที่เขาไม่รู้หน่อยครับเพราะว่าคนที่ดูรายการบางคนไม่รู้ว่า strut ปรับเกลียวทำไมต้องมีแล้วมันดีแล้วมันใช้งานยังไงอะไรยังไงครับ
มันให้ความสะดวกในการปรับสูงต่ำบางคนแบบฉันต้องการเตี้ยข้างหน้าลงไปครึ่งนิ้วครึ่งเซน
ถ้าเป็นของเดิม
ก็ต้องเปลี่ยนสปริง
อ๋อตัดสปริงทิ้งเลยว่างั้นเถอะ
ตัดสปริงทิ้งเปลี่ยนสปริงอะไรประเภทนี้ครับแต่ของเราเนี่ย ขันลงมาเลยเกลียว2เกลียว3เกลียวจะเอากี่เซนกี่มิลลงมาได้หมด
ก็คือปรับตรงนี้
ปรับนี่ครับนี่ตรง strut นี่ครับ
อ๋อ ก็คือจะมีเครื่องมือใส่สำหรับเข้าตรงนี้แล้วก็หมุนแกลกแกลกแกลกเอางี้
ครับหมุนหมุนลงยกขึ้นยกลงได้เลยประมาณนั้น
ถ้าสนใจแบรนด์นี้นี่คือตามไหนฮะข้างบนนี้เลย
โชกุ ตามชื่อนี้ครับพิมพ์ในเพจหาเจอได้เลยครับโชกุสปอร์ต
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับสำหรับความรู้ครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปต่อฮะเดี๋ยวเราจะพาไปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเบรกกันต่อแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของผ้าเบรกบ้าง หลายคนเคยสงสัยเฮ้ยผ้าเบรกรถคันเดียวรุ่นเดียวทำไมมันมีหลายอันหลายรุ่นจังเลยแต่ละอันต่างกันยังไงราคาต่างกันยังไงรวมถึงเรื่องของน้ำมันเบรกอีกครับนี่ฮะอย่าเพิ่งไปไหนครับผมเราจะมาพูดคุยครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เราได้เกริ่นกันไปคร่าวๆเรื่องของผ้าเบรกครับผมอยากรู้แล้วฮะว่าผ้าเบรกแต่ละอันเนี่ยในที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไงครับผม
ผ้าเบรกในแต่ละตัวมันก็แตกต่างในเรื่องของจุดประสงค์ที่จะนำไปใช้งานฮะ
ครับ
มันก็มีจุดประสงค์การใช้งานแบบทั่วไปธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันใช้งานที่สปอร์ตมากขึ้นรวมไปถึงจนถึงการแข่งขัน
ครับ
อะไรพวกนี้ครับ
มันต่างกันตรงไหนครับ วัสดุ
การทนความร้อนวัสดุ ครับการทนความร้อนและวัสดุเป็นหลัก
ผมเคยเห็นนะบางคนบอกอุ้ยรถเราเนี่ยโอ้โหมาเลย Honda Civic อย่างเท่แต่งสวยแต่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกตัวท็อปมาแล้วเบรกไม่อยู่
ครับ
เพราะอะไร
อุณหภูมิอาจจะยังไม่ได้เช่นสมมุติว่าเราเปลี่ยนผ้าเบรกตัวท็อปมาแต่เบรกไม่อยู่เพราะว่าผ้าเบรกบางตัวมีเรื่องของการที่ต้อง
ครับ
warm เบรกต้องการทำความร้อนให้ถึงจุดของมัน เบรกมันถึงจะ จับได้ตามที่เราต้องการ
งั้นแสดงว่า คุณแต่งรถยังไงก็ช่างผ้าเบรกเนี่ยอยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานเป็นหลัก
ถูกต้องครับเช่นใช่ใช่ใช่
Oh yeah.
จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่า
ดูให้ได้ไหมครับว่าตัวสำหรับที่ใช้ถนน street อะไรอย่างเงี้ย
ตัวแบบถนน street ก็จะเป็นพวกรุ่นทั่วไปแบบตามนี้นะครับ
ครับ
พอเริ่มใช้งานมากขึ้นอ่ะส่วนผสมของวัสดุมันก็จะมีโลหะที่มากขึ้น
ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับเป็น metal มากขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
มีส่วนผสมของโลหะมากขึ้นแต่มันก็จะมีข้อเสียว่า มันต้อง warm เบรกแล้วก็ในเรื่องของฝุ่นที่มากขึ้นตามมา ครับลูกค้าที่เวลาเราลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยบอกเฮ้ยอยากได้ผ้าเบรกดีๆเลยผมก็ต้องย้อนกลับไปว่าผ้าเบรกดีเลยเนี่ยมันดีนะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราเลือกตามที่เราเหมาะสมดีกว่าเฮ้ยเราขับไปโรงเรียนส่งลูก ซื้อรถมาเอาไว้ไปส่งลูกหรือขับไปทำงานแต่เราเอาผ้าเบรกตัว racing มาเลยเนี่ยมันก็ผิดจุดประสงค์
แล้วเรื่องของน้ำมันเบรกเมื่อกี้ผมเห็นมี dot ทุกวันนี้เราเคยเห็น dot 3 dot 4 ช่วงนี้มันไปไกลถึง
ครับ
dot 5.1 แล้วครับทำไมต้องมีจุดหนึ่งมาด้วยแล้วมันดียังไงมากกว่า dot 4ครับ
คือเริ่มต้นมันมาจาก .3 .4 ถูกไหมฮะแล้วก็มี
ครับ
.5 ขึ้นมา แล้วก็มี .5.1 ขึ้นมา .5.1 ที่เขาทำมาเนี่ยก็คือเขาลดข้อเขาเรียกว่าข้อบกพร่องของ .5 ที่เกิดขึ้น คือ .3 .4 เนี่ย base ของน้ำมันมันเป็น glycol base
ครับ
นะครับพอมีปัจจุบันมี .5 ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น silicone base ซึ่งมีผลเสียต่อพวกยาง นะครับเขาก็เลยพัฒนา
เข้าใจ
.5.1 ขึ้นมาเพื่อกลับไปใน glycol base เหมือนกันเหมือน .3 .4 เพื่อลดการข้อเสียของการกัดยาง
ครับ
นะครับแล้วพัฒนาให้เรื่องของการให้มันเหมาะสมกับ รถใหม่ๆเช่นรถที่มีระบบ ABS ในปัจจุบันเพราะฉะนั้น .5 .5.1 เนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเบรกที่ใส แล้วก็จุดเดือดสูงแล้วเหมาะสำหรับการรถที่มี ABS
Oh yeah.
งั้นแสดงว่า .5.1 เนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบเป็นรถที่แบบไว้ใช้ racing อย่างเดียวสิครับรถที่เป็น
ถูกต้อง
ABS ปกติแต่ว่ารถที่เป็น ABS ปกติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาระบุว่าเอ้ย.4 นะอันเนี้ยถ้าเรา พลิกแพลงเอา 5.1 ไปใส่จะเกิดปัญหาอะไรไหม
ไม่เกิดปัญหาใดๆเลยครับใช้ได้ทันทีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกสักครู่คือมันเป็น base glycol base เหมือนกัน คือที่ถูกพัฒนามาว่าให้จุดเดือดสูงขึ้นเหมาะสำหรับ ABS มากขึ้นครับผมเพราะฉะนั้นรถเนี่ยที่ระบุว่า .3 .4 เนี่ยสามารถใช้ 5.1 ได้ทันที
ได้ทันทีแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
5.5 ธรรมดานั่นคืออย่าดีกว่า
อย่าดีกว่าจะต้องถูก จะให้ต้องเหมือนกับว่าต้องให้ผู้ผลิตระบุว่าใช้ .5 เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ผลิตที่มี .3 .4 เนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงการใช้ .5
อ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นความรู้นะครับ 5.1 ใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ
งั้นขอบคุณสำหรับความรู้ด้วยครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของงาน Bangkok International Auto Salon 2018 นะครับนี่เป็นเพียงแค่เทปแรกผมเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ความรู้หลายอย่างมากมายยังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวคราวหน้าผมพาคุณผู้ชมไปเดินเล่นกันต่อครับว่ามีเรื่องราวอะไรที่ต้องติดตามครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ